พบกับรายการ International Newsroom เป็นประจำในเวลาแบบนี้นะคะ ช่วงนี้ไปติดตามไฮไลท์กันค่ะ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐนะคะระบุว่าจะรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยค่ะถ้าได้มีโอกาสหารือกับคิมจองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือในโอกาสที่เหมาะสมนะคะแต่ว่าก็มีนักวิเคราะห์ออกมาตำหนิค่ะว่าถือว่าเป็นแนวคิดที่ค่อนข้างจะอันตรายนะคะเนื่องจากว่าถ้าเกิดทำจริงนั้นหมายความว่าสหรัฐนั้นกำลังยอมรับเกาหลีเหนืออยู่ค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะโดนัลด์ทรัมป์ก็ได้เชิญผู้นำของฟิลิปปินส์มาหารือที่ทำเนียบขาวด้วยนะคะซึ่งผู้นำฟิลิปปินส์ยังไม่ได้ตอบตกลงค่ะว่าจะมาหรือไม่โดยบอกว่ากำหนดการของตัวเองนั้นค่อนข้างยุ่งแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือบรรดากลุ่มสิทธิมนุษยชนนะคะออกมาตำหนิค่ะที่ทรัมป์นั้นเชิญผู้นำฟิลิปปินส์ซึ่งกำลังถูกกล่าวหาเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนในสงครามปราบปรามยาเสพติดค่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่น่าสนใจนั่นก็คือประเด็นของอัตราการว่างงานของยูโรโซนค่ะที่ยังคงคงที่และเป็นสถิติที่ต่ำที่สุดในรอบ แปด ปีนะคะในขณะที่การเมืองของยุโรปนั้นกำลังวุ่นวายเลยทีเดียวซึ่งหนึ่งในความวุ่นวายนั้นก็คือการเลือกตั้งผู้นำฝรั่งเศสที่กำลังจะมีขึ้นเพราะว่าผู้สมัครคนสำคัญนั้นเสนอให้ฝรั่งเศสออกจากกลุ่มยูโรโซนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ International Newsroom ค่ะ เชื่อมโลกเชื่อมไทยไปกับเราสองคน ดิฉันทิพากรสุภลักษณ์ค่ะ
ดิฉันทันชนกจงยศยิ่งค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราไปดูที่นี่ก่อนเลยนะคะเกาหลีใต้ค่ะกำลังจะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีนะคะในวันที่
ค่ะ
เก้า พฤษภาคมนี้ค่ะซึ่งตอนนี้รักษาการประธานาธิบดีคนปัจจุบันนะคะก็ออกมาเรียกร้องค่ะให้การเลือกตั้งนั้นเป็นไปอย่างโปร่งใสและยุติธรรมนะคะขณะที่โพลสำรวจล่าสุดค่ะพบว่านายมุนจาอินนั้นยังคงเป็นผู้สมัครที่มีคะแนนนำอยู่ค่ะ นายฮวางคยองอันนะคะนายกรัฐมนตรีและรักษาการประธานาธิบดีเกาหลีใต้ออกมาเรียกร้องอีกครั้งในวันนี้ค่ะ
전 시작 전권
ให้การเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นเป็นไปอย่างโปร่งใสและยุติธรรม
조 기에 환 수해야 합 니다.
ซึ่งนายฮวางได้ย้ำถึงความสำคัญของการเลือกตั้งในวันที่
뿐만 아니라
เก้า นี้นะคะเพราะว่าต้องเลือกผู้นำคนใหม่มารับมือกับความท้าทายมากมาย
지 금 그 지 금 방 금 핵미 사일 실 전배치 됐 을 가능성이 높다고 그러 셨잖아요.
เช่นภัยคุกคามจากเกาหลีเหนือและการแพร่ขยายของลัทธิปกป้องทางการค้า
그죠? 그러 면 사드를 왜 반 대합니까?
อีกทั้งยังเตือนไม่ให้มีการกระทำความผิดใดๆที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งด้วยค่ะ
사드를 다음 정부로 미루라는 거 아닙니까?
ส่วนในวันนี้นะคะบรรดาผู้ท้าชิงตำแหน่งประธานาธิบดีเกาหลีใต้ที่มีคะแนนนำอยู่
그리고 케이에이엠디가 늦어졌다 칩시 다.
ห้า คนได้ขึ้นเวทีดีเบตรอบที่ สาม ค่ะถือว่าเป็นรอบสุดท้ายแล้วประกอบไปด้วยนายมุนแจอินตัวแทนพรรคเสรีประชาธิปไตย
전작 권
นายอันชอนซูจากพรรคประชาชน
당 연히 주권 국 가로서 가져 와야 죠.
นายฮงจุนพิโยจากพรรคแรงงานเกาหลี
저는 거, 거기에 대해 서 저는 동의합니 다.
นายยูซึงมินจากพรรคพารุน
그런데 그 전 에
และนางซิมซังจองจากพรรคยุติธรรมค่ะ
우리 가 충 분 히 우리 스 스로 를 지킬 수 있 을 정도로 실력을 기르 자는 겁니 다.
มีการถ่ายทอดสดผ่านทางโทรทัศน์สามช่องหลักของประเทศด้วยค่ะ และนับจนถึงวันนี้นะคะเหลือเวลาอีกเพียงหนึ่งสัปดาห์เท่านั้นก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง
미세 먼지 도 저는 외교 안보 이슈 로 지금 접근 하고 있습 니다.
นายมุนแจอินยังคงมีคะแนนนำค่ะ โพลสำรวจความนิยมล่าสุดนะคะพบว่านายมุนนั้นได้คะแนน
그런데 지 금 이 미세 먼지
สี่สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันค่ะ
큰 이유 중에 하 나가 중국 에서 오는 것 아니겠 습니까?
ห่างจากที่สองค่อนข้างเยอะเลยนะคะที่สองก็คือนายอันค่ะ
그 래서 지 금까지 보 면 우리 외교 정책 이
ได้คะแนนความนิยมยี่สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
그 안보와 그리고 경제
สำหรับนายมุนแจอินคนนี้นะคะนี่ต้องจับตาดูเลยเพราะว่ามีนโยบายอยากจะปรองดองกับเกาหลีเหนือนะคะแล้วก็เคยประกาศด้วยว่าถ้าได้เป็นผู้นำเกาหลีใต้เนี่ยอยากจะไปเยือนเกาหลีเหนือไปหารือกับคิมจองอึน
จากค่ะ ค่ะ พูดถึงเรื่องของการเลือกตั้งเกาหลีใต้นะคะแน่นอนทีมข่าวของเรา
ค่ะ ค่ะ
ก็จะไปเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่กรุงโซลเลยนะคะสัปดาห์หน้าติดตามได้กับคุณภัทรีภัทรโสภสกุลแล้วก็คุณทศพลชัยสำริดผลค่ะช่วงนี้จากฝั่งเอเชียเดี๋ยวเราไปดูยุโรปกันบ้างนะคะก็แม้ว่าสถานการณ์การเมืองที่ค่อนข้างจะผันผวนในระยะหลังค่ะแต่ว่าอัตราว่างงานในประเทศแถบยูโรโซนยังคงคงที่แล้วก็เป็นสถิติที่ต่ำที่สุดในรอบแปดปีค่ะสหภาพยุโรปหรือว่า
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
อี ยู เปิดเผยตัวเลขผู้ว่างงานล่าสุดของ สิบเก้า ประเทศสมาชิกยูโรโซนค่ะพบว่าอัตราว่างงานยังคงที่อยู่ที่ประมาณ เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แม้สถานการณ์ทางการเมืองในภูมิภาคยังคาดเดาไม่ได้นะคะแล้วก็เศรษฐกิจได้รับผลกระทบจากการลงประชามติออกจากสหภาพยุโรปของอังกฤษหรือว่าก็ต้องรอลุ้นด้วยนะคะผลการเลือกตั้งฝรั่งเศสที่จะมีขึ้นซึ่งเสี่ยงต่อการตัดสินใจออกจากการเป็นสมาชิกยูโรโซนของฝรั่งเศสเช่นเดียวกันสถิตินี้ทำให้อัตราว่างงานในกลุ่มประเทศยูโรโซนยังต่ำยังคงตัวนะคะต่ำที่สุดในรอบ แปด ปีหรือว่าตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันเก้า ค่ะกลุ่มประเทศยูโรโซนได้รับผลกระทบเรื่องการว่างงานอย่างหนักตั้งแต่ช่วงวิกฤตหนี้ของประเทศสมาชิกเมื่อ ห้า ปีที่แล้วทำให้อัตราผู้ว่างงานพุ่งขึ้นไปสูงถึง สิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีผู้พยายามหางานนะคะในเดือนเมษายนปี สองพันสิบสาม มากถึงกว่า สิบเก้า ล้านคนค่ะแต่ว่าเพียง สี่ ปีให้หลังจำนวนผู้ว่างงานลดลงมาเหลือประมาณ สิบห้า ล้านคนส่วนประเทศสมาชิกที่มีอัตราการว่างงานต่ำที่สุดตอนนี้คือเยอรมนีนะคะก็เป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่ที่สุดค่ะอยู่ที่ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ตามมาด้วยฝรั่งเศสอยู่ที่ สิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะส่วนประเทศที่มีอัตราการว่างงานมากที่สุดก็คือกรีซอัตราอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากสภาพเศรษฐกิจที่ยังคงไม่ฟื้นจากภาวะวิกฤตหนี้สินของประเทศค่ะ
ยังคงอยู่ที่เรื่องของเศรษฐกิจนะคะแต่ว่าเข้ามาที่เอเชียแปซิฟิกค่ะเพราะว่า
ค่ะ
ยู เอ็น เอส แคป นะคะหรือว่าคณะกรรมาธิการเศรษฐกิจและสังคมสำหรับเอเชียแปซิฟิกของสหประชาชาติค่ะได้ออกผลสำรวจสภาพเศรษฐกิจและสังคมของภูมิภาคในปีนี้นะคะซึ่งทิศทางการเติบโตแล้วก็ความท้าทายของภูมิภาคเราจะเป็นอย่างไรนั้นวันนี้เราไปติดตามได้ในรายงานพิเศษของคุณยนรดีทุววงศ์ค่ะ
Um, which, as you know, is uh, to mention is that the Now accounts to cyclical stance.
ในทุกๆปีนะคะ องค์การสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น ก็จะจัดการสำรวจสภาพเศรษฐกิจและสังคม ซึ่งภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกของเรานะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นภูมิภาคที่เป็นที่จับตาในระดับโลกในช่วงทศวรรษหลัง เพราะว่ามีอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ แต่ว่าสำหรับในปีนี้พบว่าอัตราการเติบโตนี้ค่อนข้างจะชะลอตัวลงค่ะ แม้ว่าจะไม่ได้หวือหวาเหมือนช่วงที่ผ่านมา แต่ดรแฮมซาอาลีมาลิก จาก ยู เอ็น เอส แคป ผู้จัดทำแบบสำรวจบอกว่า การเติบโตทางเศรษฐกิจของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนั้นมั่นคงขึ้น โดยคาดว่าจะโตขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ และเพิ่มอีก ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันสิบแปด แต่ก็อาจจะต้องเผชิญความเสี่ยงจากการกีดกันทางการค้าและความไม่แน่นอนของตลาดโลก อย่างไรก็ตามเขามองว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการบริหารประเทศในยุคปัจจุบัน ไม่ใช่เรื่องของตัวเลขทางเศรษฐกิจเท่านั้น แต่รวมไปถึงเรื่องของสิ่งแวดล้อมและความเป็นอยู่ของผู้คนด้วย
A lot of attention needs to be paid to ensuring, uh, social inclusiveness and environment sustainability. So growing at a faster pace may be necessary, but it is not sufficient to support twenty thirty Agenda for Sustainable Development. For that, we need to take measures, uh, to make sure the other considerations, like I mentioned, social environment aspects, are addressed. Um, in my presentation, I was highlighting earlier that it should not be as an afterthought, that let's grow first and redistribute later uh, the income sources. Let's grow first and clean up the environment later. That is not the message. The message is let's bring in the three elements, economic, social, environment, together to try and improve the well-being of the people.
อัตราการเติบโตของ จี ดี พี จีนในปีนี้คาดว่าจะขยายตัวอยู่ที่ร้อยละ หกจุดห้า เฉพาะอุตสาหกรรมอย่างญี่ปุ่นอยู่ที่ร้อยละหนึ่ง ส่วนภาพรวมของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อยู่ที่ร้อยละ สี่จุดเจ็ด สำหรับประเทศไทย จี ดี พี อาจจะไม่ขยับขึ้นไปมากนัก ยังคงตัวอยู่ที่ร้อยละ สามจุดสาม เนื่องจากกำลังซื้อจากต่างประเทศลดลง ส่งผลกระทบต่อมูลค่าส่งออก โดยเฉพาะเมื่อคู่ค้าคนสำคัญอย่างจีน เริ่มเปลี่ยนมาเน้นการผลิตเพื่อใช้ในประเทศ และด้วยสถานการณ์โลกที่คาดการณ์ไม่ได้ ดรแฮมซาจึงแนะนำให้ไทยหันมาสร้างความเข้มแข็งให้ตลาดในประเทศและตลาดในภูมิภาคแทน
What does that mean? We need to strengthen connectivity in the region so that trade investment flows improve. And then we went ahead and say, what kind of connectivity are we talking about? So we paid attention to transport, energy, I C T, and then the policies were discussed. How can you do that in a holistic manner?
ธรรมาภิบาลและการจัดการการคลังที่ดีก็เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งสำหรับยุคที่เศรษฐกิจโลกมีแต่ความไม่แน่นอนเช่นนี้ ซึ่ง ยู เอ็น เอส แคป ก็บอกว่าเราสามารถสังเกตได้จากอัตราการเก็บภาษีของประเทศ ยิ่งประชาชนเต็มใจที่จะจ่ายภาษีมาก ก็ยิ่งสะท้อนให้เห็นว่าเศรษฐกิจดี และประชาชนรู้สึกว่าตัวเองได้รับบริการสาธารณะที่ดีคืนจากรัฐมาก ยรดี ท้ววงศ์ ทีมข่าวต่างประเทศ Spring News รายงาน
ค่ะ ยู เอ็น เอส แคป นะคะก็ยังแนะนำนะคะว่าก็หันกลับมา
อืม
connectivity ในภูมิภาคนี้นะคะก็เป็นหลักการของอาเซียนเราเหมือนกันนะคะก็คือขายกันภายในนะคะภูมิภาคนี้ค่อนข้างจะแข็งแรงแล้วก็ส่วนตัวไทยเองก็ต้องสร้างความเข้มแข็งในตลาดของประเทศด้วย
ค่ะ ค่ะ ก็เรียกได้ว่าโอกาสเป็นมีสำหรับคนที่พร้อมเสมอก็เรียกได้ว่าถ้ามีโอกาสเมื่อไหร่ก็พร้อมที่จะคว้าได้ทันทีนะคะช่วงนี้เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าแตกประเด็นเจาะลึกยังคงติดตามกรณีของสหรัฐเกาหลีเหนือแล้วก็เกาหลีใต้ค่ะ
ค่ะ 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 แตกประเด็นเจาะลึกในค่ำคืนนี้นะคะเรามาดูสถานการณ์ความตึงเครียดในคาบสมุทรเกาหลีกันค่ะประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวบลูมเบิร์กนะคะเปิดทางค่ะว่าจะสามารถหารือพบกับนายคิมจองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือได้หากมีโอกาสที่เหมาะสมนะคะแต่พอมาพูดอย่างนี้ปุ๊บค่ะก็มีผู้เชี่ยวชาญออกมาวิพากษ์วิจารณ์เลยทีเดียวนะคะว่าการพูดอย่างนี้นั้นเป็นแนวคิดที่อันตรายมากเพราะอะไรนั้นเราไปติดตามได้ในรายงานของคุณทศพลชัยสำริดผลกันค่ะ
ผู้นำสูงสุดคิมจองอึนของเกาหลีเหนือยังไม่เคยเผชิญหน้ากับผู้นำต่างชาติคนใดนับแต่ขึ้นครองอำนาจ ชาวอเมริกันที่มีชื่อเสียงที่เขาพบคนเดียว คือเดนิส รอดแมน อดีตนักบาสเกตบอล เอ็น บี เอ
Happy birthday to you.
คิมจองอึนไม่เคยออกนอกประเทศนับตั้งแต่เป็นผู้นำ แต่วันนี้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐเปิดเผยว่าเขาอยากจะหารือแบบประชันหน้ากับผู้นำเผด็จการของเกาหลีเหนือคนนี้ นายทรัมป์ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวบลูมเบิร์กว่าหากเป็นเรื่องเหมาะสมที่เขาจะพบนายคิมจองอึน เขาก็พร้อมจะพบอย่างแน่นอน และเป็นเกียรติที่ได้พบด้วย แต่นั่นต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขที่ถูกต้อง และสถานการณ์หรือเงื่อนไขอะไรที่ถือว่าเหมาะสมที่ประธานาธิบดีสหรัฐจะพบนายคิมจองอึน
That if North Korea were ever serious about completely dismantling its nuclear capability and taking away the threat that they pose both to the region and to us, that there's always gonna be a possibility uh, of that occurring. That possibility is not there at this time.
นักวิเคราะห์เตือนว่าการพบปะระหว่างนายทรัมป์และคิมจองอึนเสี่ยงจะถูกมองว่าสหรัฐยอมรับผู้นำเกาหลีเหนือที่สังหารจองจำและทำให้พลเรือนเกาหลีเหนือต้องอดอยากควบคู่ไปกับการสร้างอาวุธนิวเคลียร์ที่เป็นภัยต่อภูมิภาคและต่อสหรัฐ
I mean, that definitely helps him uh, consolidate his power furthermore, further in North Korea. It strengthens him possibly vis-a-vis China. It will damage morale, I think, in South Korea, uh, which will really treat this with dismay.
ในขณะเดียวกับที่นายทรัมป์เสนอความเป็นไปได้ที่จะหารือกับคิมจองอึน เขา เองให้สัมภาษณ์กับ
Demilitarized zone and our ally, the South Korea.
Fox News ว่าเกาหลีเหนือคุกคามทหารอเมริกันในภูมิภาคมากแค่ไหน
Well, nobody's safe. I mean, who's safe? You know, the guy's got nuclear weapons. I'd like to say they're very safe. These are great, brave soldiers. These are great troops. And they know this situation. We have twenty-eight thousand troops on the line, and they're right there. And so nobody's safe. We're probably not safe over here. If he gets the long-range missiles, we're not safe either.
อันที่จริงประธานาธิบดีทรัมป์แสดงความเห็นถึงเกาหลีเหนือที่แตกต่างกันในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานายทรัมป์ระบุว่าไม่อยากให้เกิดการทดสอบอาวุธนิวเคลียร์จากเกาหลีเหนืออีกครั้งเขาเปิดกว้างที่จะใช้มาตรการทางทหารแต่พอให้สัมภาษณ์กับ ซี บี เอส นายทรัมป์กลับชมคิมจองอึน
Uh, he's dealing with obviously very tough people, in particular the generals and others. And at a very young age, he was able to assume power. A lot of people, I'm sure, tried to take that power away, whether it was his uncle or anybody else. And he was able to do it. So obviously, he's a pretty smart cookie.
แล้วมาวันนี้ผู้เชี่ยวชาญออกโรงเตือนประธานาธิบดีว่าจะเกิดผลลัพธ์อะไรขึ้นหากนายทรัมป์เลือกจะพบคิมจองอึนจริงๆไม่ว่าเขาจะชื่นชมผู้นำเกาหลีเหนือแค่ไหนก็ตาม
Because if that negotiation fails, there's nowhere else to go. Um, and that's a very dangerous place to put any president.
ทศพลชัยสำริดผลทีมข่าวต่างประเทศ Spring News รายงาน
เรียกได้ว่าตอนนี้โดนัลด์ทรัมป์นะคะใช้ทั้งมาตรการหนักแล้วก็เบามากดดันเกาหลีเหนือค่ะเบาในที่นี้ก็คือพูดเปิดทางนะคะว่ายินดีที่จะเจรจาแต่ว่าหนักก็จะเห็นนะคะเรือรบของสหรัฐหลายลำรวมทั้งเรือดำน้ำก็ไปซ้อมรบอยู่บริเวณเกาหลีใต้แล้วค่ะอีกหนึ่งประเด็นสำคัญนะคะที่เป็นความขัดแย้งในคาบสมุทรเกาหลีนะคะก็คือกรณีของทาร์ดค่ะระบบต่อต้านขีปนาวุธขั้นสูงของสหรัฐนะคะซึ่งกองทัพสหรัฐก็ประกาศว่าตอนนี้ทาร์ดพร้อมใช้งานแล้วในเกาหลีใต้ค่ะโดยมีศักยภาพที่จะสามารถสกัดขีปนาวุธจากเกาหลีเหนือได้นะคะแล้วก็ปกป้องพันธมิตรในภูมิภาคค่ะ รัฐบาลสหรัฐและเกาหลีใต้เห็นพ้องให้ติดตั้งระบบต่อต้านขีปนาวุธบริเวณพิกัดสูงหรือว่าทาร์ดเมื่อตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปีที่แล้วค่ะเพื่อรับมือการทดสอบยิงขีปนาวุธหลายต่อหลายครั้งของเกาหลีเหนือตอนนี้หลังผ่านมาเกือบหนึ่งปีนะคะกองทัพสหรัฐก็ประกาศว่าระบบทาร์ดนั้นพร้อมที่จะใช้งานแล้ว ระบบทาร์ดติดตั้งอยู่ในพื้นที่ที่เคยเป็นสนามกอล์ฟในเมืองซีอองจูของบริษัทลอตเต้กรุ๊ปนะคะโดยระบบทาร์ดออกแบบให้สกัดกั้นแล้วก็ทำลายขีปนาวุธพิสัยกลางและพิสัยใกล้ค่ะ ทั้งนี้เจ้าหน้าที่กลาโหมของสหรัฐก็ยอมรับกับสำนักข่าว เอ เอฟ พี ว่าตอนนี้ตัวระบบทาร์ดเพิ่งจะเริ่มใช้งานดังนั้นจึงมีศักยภาพสกัดขีปนาวุธในขอบเขตที่จำกัดค่ะคาดว่าภายในปลายปีนี้จะติดตั้งฮาร์ดแวร์และส่วนประกอบอื่นๆที่จะส่งตามเข้ามาเพื่อทำให้ระบบทาร์ดนั้นมีศักยภาพอย่างเต็มที่ค่ะ และเดี๋ยวอีกสักครู่ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะก็คือจุดที่ตั้งของระบบทาร์ดและรัศมีการยิงโดยรอบ สองร้อย กิโลเมตรค่ะจะเห็นว่าครอบคลุมเกือบถึงทุกทั่วพื้นที่ในเกาหลีใต้เลยนะคะรวมถึงน่านน้ำโดยรอบอีกด้วยแต่ว่าไม่ได้ขยายครอบคลุมไปถึงเกาหลีเหนือค่ะ เมื่อช่วงสัปดาห์ก่อนนะคะเราจะได้ยินข่าวว่าทางการเกาหลีเหนือนั้นจับกุมชาวอเมริกันคนที่สามแล้วนะคะก็เลยทำให้ข่าวนั้นย้อนกลับไปค่ะว่าที่ผ่านมานะคะมีกรณีหนึ่งที่ค่อนข้างจะใหญ่มากเลยทีเดียวกับการจับกำจับกุมคุณออตโตวอมบิเออร์นะคะซึ่งเป็นนักศึกษาชาวอเมริกันจากมหาวิทยาลัยแห่งชาติรัฐเวอร์จิเนียเมื่อเดือนมกราคมปีที่ผ่านมาค่ะซึ่งก็เดินทางไปเกาหลีเหนือนะคะในช่วงที่ศึกษาอยู่ในต่างประเทศค่ะจนถึงวันนี้เขาก็ถูกตัดสินให้จำคุกที่นั่นแล้วก็ใช้แรงงานหนักที่เกาหลีเหนือเกาหลีเหนือนะคะถึง สิบห้า ปีด้วยกันค่ะในฐานก่ออาชญากรรมด้วยการขโมยป้ายออกมาจากโรงแรมในเกาหลีเหนือด้วยค่ะวันนี้ ซี เอ็น เอ็น ได้มีโอกาสไปคุยกับพ่อแม่ของคุณออตโต้นะคะที่หวังว่ารัฐบาลทรัมป์นั้นจะช่วยเจรจาให้ปล่อยตัวลูกของเขาไปติดตามฟังคำสัมภาษณ์กันค่ะ
Tensions are high, and Cindy and I, we've been patient, and we just feel like it's, it's time that we, uh, while there's potential dialogue going on between the United States and North Korea, it's really important to us that, um, that, that, that Otto's remembered. Uh, we don't think that Otto's punishment fits the, is at anywhere related to the level of what his crime is, is accused of being. So we're here to support Otto, and I, we think it's time. We tried to be patient, and that was something we chose to do. And now we, we wanna, we wanna support our son in a public way that's helpful to bring him home.
You said that you chose to be patient. Uh, did you feel like the previous administration was not doing enough to bring your son back home soon enough? And do you have more faith in the Trump administration, Cindy?
It seems like we're moving in, in a better direction now. It seems like there's uh, at least some different uh, dialogue going on mm-hmm. and some opportunities. So to me, that's incredibly positive. We didn't have any good news for a long time. We didn't have any, we haven't had any news since March third, when that was the, the only time Otto got to see the Swedish diplomat, and um, he
And write a, and, and he wrote us a letter on March third, twenty sixteen. That's the last time anybody has seen Otto. That's, that's over a year. And so it reaches a point as a family where we need to do something. This is not, this is not, uh, this isn't fair to our son.
You know, you know, a lot of analysts are saying that this is the most tense they have seen uh, things be between North Korea and the United States. I'm just curious to know, for, for U S parents, if you're concerned about these rising tensions and uh, what kind of impact that may have on your son's fate, and perhaps that he might be used as a political bargaining chip.
Cindy and I are here because of the rising tensions, and we don't have any views politically on this situation. We have a selfish view, and, this, and, and we believe that the United States government, which has an obligation to protect individuals as well as the masses, they can work They can work two tracks here, and one is focus on the big picture, which we're encouraged. President Trump is willing to do that, and, and we're here to make sure that Otto is included in any solutions or uh, political dialogue or anything related to this situation.
ค่ะเป็นสัมภาษณ์บางช่วงบางตอนนะคะของคนสหรัฐที่ไปติดคุกแล้วก็ต้องใช้แรงงานหนักอยู่ในเกาหลีเหนือถึง สิบห้า ปีเลยทีเดียวนะคะยังอายุน้อยอยู่ค่ะเป็นนักศึกษาด้วยค่ะพ่อแม่ของคุณออโต้นะคะหวังว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นรัฐบาลสหรัฐจะเจรจาต่างๆให้รวมถึงการปล่อยตัวลูกชายของพวกเขาด้วยซึ่งไม่ได้รับรับทราบข่าวของลูกมาประมาณหนึ่งปีสองเดือนแล้วนะคะก็เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจเลยทีเดียวแต่ก็อาจจะเป็นเรื่องยากเหมือนกันนะคะที่จะเกิดขึ้นกับการเจรจาเพราะว่าล่าสุดสื่อทางการของเกาหลีเหนือก็ออกมาเตือนเหมือนกันนะคะว่าการยั่วยุทางทหารของสหรัฐนั้นจะนำไปสู่วิกฤตนิวเคลียร์อย่างแน่นอนค่ะแล้วก็เกาหลีเหนือนั้นรอจังหวะที่จะได้ทำลายสหรัฐอย่างราบคาบให้เหลือแค่ซากปรักหักพังด้วยนะคะซึ่งเป็นการแถลงของสื่อทางการเกาหลีเหนือหลังจากที่สหรัฐนะคะส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดไปสองลำค่ะไปร่วมซ้อมรบกับญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีใต้ในบริเวณที่ใกล้ๆกับเกาหลีเหนือค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็คือแตกประเด็นเจาะลึกในค่ำคืนนี้ช่วงนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้ามาติดตามอาเซียน Exclusive กันค่ะ
ช่วงนี้นะคะกลับมาติดตาม International Newsroom กันต่อค่ะ เป็นช่วงเวลาของอาเซียน Exclusive ค่ะ เราจะไปติดตามความคืบหน้าเกี่ยวกับฟิลิปปินส์นะคะ หลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐค่ะ ได้ออกปากเชิญชวนให้นายโรดริโกดูแตเต้นะคะผู้นำฟิลิปปินส์ไปเยือนที่ทำเนียบขาวค่ะ ถึงแม้ว่าดูแตเต้นะคะจะยังไม่ได้ตอบรับคำเชิญ แต่ว่าเรื่องนี้ก็ก่อให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมามากมายค่ะ ล่าสุดค่ะ ผู้ประกาศข่าวอาวุโสนะคะของ ซี เอ็น เอ็น เป็นผู้ประกาศข่าวต่างประเทศนะคะคริสเตียนอามันพัวก็ได้ไปสัมภาษณ์คุณรูเบนแครันซาจากศูนย์ความยุติธรรมระยะเปลี่ยนผ่านระหว่างประเทศ ถึงความคิดเห็นในเรื่องนี้เราไปติดตามกันค่ะ
Ruben Carranza of the International Center for Transitional Justice was lead investigator on the Philippine Commission that recovered hundreds of millions of dollars from the family of the last dictator, Ferdinand Marcos. He joins me here in New York right now. Mister Carranza, welcome to the program and thanks for joining us. You know, you, what went through your mind when you first heard of this invitation?
It was both um, astonishing, but at the same time, I realized that it was something inevitable for, for, for Donald Trump to invite Rodrigo Duterte, uh, especially after we learned that neither his national security advisors or State Department officials were consulted. So it, it's, a, it's an invitation that comes from Donald Trump himself, and it's a dangerous invitation, uh, both for Filipinos and for people across the world.
Um, just so that you know, a little bit of news has come in from President Duterte, who's basically said uh, that he doesn't know whether he'll have the time in his very busy schedule to make it to the White House anytime soon. Um, beyond, beyond the invitation and whether he goes or not, is there any legitimacy um, in what might be a useful, quote-unquote, deal with the devil in order to try to get some kind of reasonable coalition and influence to tamp down North Korea's nuclear program?
Uh, the problem is, without even looking at the supposed um, goal to deal with North Korea, Duterte has presided over the killing of nine thousand Filipinos. And so just sending an invitation, whether or not Duterte accepts it, validates the crimes against humanity that have been committed in the Philippines. And it does not at all help that you are asking a president like Duterte to deal with or help you deal with another authoritarian leader to deal with nuclear weapons. So it doesn't make sense. In any case, the president and the, the Philippines and North Korea haven't exactly had the kind of relationship which gives Duterte or the Philippines any leverage over uh, the North Korean government. If Duterte himself can't even take care of Chinese intrusion in the South China Sea involving Philippine territorial claims, I don't see how he can deal with North Korea. And so uh, this, this is not going to end well, either in relation to a North Korean matter or in relation to human rights.
Uh, let's just break down a bit. We understand where you're coming from, from on human rights, and many human rights uh, organizations have already expressed their outrage. But just tell me about the South China Sea uh, issue. Why is he unable, as you say, to sort of, you know, impose uh, Philippine naval or, or, or territorial sovereignty in those seas?
Well, the, the, the Philippines, under the previous government uh, of, of Benigno Aquino, actually won an arbitration case uh, involving uh, territory in the South China Sea, involving Philippine claims in the South China Sea, um, which should be something that China and other states in the region should respect. But Duterte has turned his back on that uh, arbitration claim and has in fact invited China to effectively go on with its intrusion, exclude Filipino fishermen, and even says in effect that the Philippines ca- cannot do anything using international law uh, in order to defend its claims in the region. So th- this is the kind of president who neither wants to use international law to defend his own country, nor respect human rights and not kill his own people.
ค่ะก็เป็นรายงานนะคะจากคุณคริสเตียน อมันพัวค่ะผู้ประกาศข่าวที่เป็นผู้ประกาศข่าวต่างประเทศนะคะคนหลักคนหนึ่งของ ซี เอ็น เอ็น ค่ะพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยนะคะความสัมพันธ์ที่ทรัมป์จะเดินหน้าไปในทิศทางไหนเกี่ยวกับเรื่องของเกาหลีเหนือเกาหลีใต้แล้วก็ดึงชาติต่างๆในอาเซียนเข้ามารวมด้วยแน่นอนคืนนี้ต้องติดตามต่อในช่วง Super Prime Time นะคะทั้งรายการสามหกหนึ่งองศาความคิดและธุรกิจติดโอกาสค่ะพูดถึงประเทศจีนค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราไปดูเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับประเทศอื่นในอาเซียนกันบ้างนะคะนั่นก็คือในมาเลเซียค่ะจีนไปก่อตั้งโรงงานผลิตรางรถไฟแห่งแรกในมาเลเซียขึ้นนะคะหลังจากที่มีความร่วมมือในเรื่องนี้มาแปดปีค่ะระหว่างสองชาติเราไปติดตามรายละเอียดจากรายงานค่ะ
บริษัท ซี อาร์ อาร์ ซี ของจีน ซึ่งเป็นผู้จัดหาอุปกรณ์ขนส่งทางรางที่ใหญ่ที่สุดในโลก ได้เข้ามาจัดตั้งโรงงานผลิตรางรถไฟแห่งแรกในมาเลเซีย รวมถึงผลิตรถไฟด้วย
When uh, C R C come and invest in Batu Gajah, then in Malaysia, so it's already built this, uh, this place to a bigger place, a manufacturer, uh, railway rolling stock. So it's first and only in Malaysia.
บริษัท ซี อาร์ อาร์ ซี ของจีน ได้เริ่มดำเนินการในมาเลเซียอย่างเป็นทางการในเดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบห้า ครอบคลุมพื้นที่กว่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ไร่ และระบบได้เชื่อมต่อกับเครือข่ายรางรถไฟของมาเลเซียด้วย ส่งผลให้มาเลเซียกลายเป็นประเทศแรกในอาเซียน ที่สามารถผลิตอุปกรณ์รางรถไฟได้ และในบรรดาพนักงานทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบเก้า คนของบริษัท หนึ่งร้อยสามสิบเก้า คนเป็นพนักงานที่บริษัทรับเข้ามาจากมาเลเซีย
二零幺零年，中国中车进入马来西亚市场之后，我们目前的订单是占到它整个市场份额的百分之九十。我们不但进入它的中国市场，呃，它的这个动车组市场，我们现在还进入它的这个电动汽车市场。
บริษัท ซี อาร์ อาร์ ซี เน้นให้ความสำคัญในเรื่องการพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นและการจ้างงาน โดยหนึ่งในผู้ดูแลระบบโครงสร้างพื้นฐานของ ซี อาร์ อาร์ ซี ในมาเลเซีย ระบุว่าการที่จีนสร้างโรงงานที่มาเลเซีย ช่วยสร้างโอกาสที่ดีให้กับคนท้องถิ่น
我接触的可能是施工方面，施工单位比较多一些嘛，本地的施工单位，就是他们也就是中国在这边投资建厂，给他们的施工单位也就是带来了很大的一个发展机遇，然后包括一些呃周边的一些车辆的供应商，他们也有这种机会去为呃整个车辆提供一一定的当地的一些部件。
เช่นเดียวกับพนักงานท้องถิ่นหลายคนที่รู้สึกภาคภูมิใจที่มาเลเซียสามารถผลิตอุปกรณ์รางรถไฟของตัวเองได้ ทีมข่าวต่างประเทศ Spring News รายงาน
และค่ะตอนนี้หมดเวลาของรายการ International Newsroom แล้วนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะปิดท้ายรายการกันไปค่ะ ฝาก Facebook Fanpage ของรายการนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช สปริงนิวส์ ซูเปอร์ไพรม์ไทม์ ค่ะ คุณผู้ชมสามารถไปติดตามดูรายการย้อนหลังนะคะ แล้วก็รายงานพิเศษต่างๆได้ในเพจนี้นะคะ ก็จะมีหลายรายการเลยทีเดียวค่ะ ในตลอดทั้งช่วง Super Prime Time ของ Spring News ค่ะ
ค่ะ วันนี้เราสองคนและทีมงานต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่อีกครั้งพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ